มาถึงนะวัดถ้ำเอราวัณ นะ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระ บน บันไดสวรรค์นะมันก็เขียนไว้ว่า บันไดสวรรค์นะ
เอ็มได้ยินไหม ได้ยินไหมว่า
ไป ออกเดินทางได้เลย ไปเลย เอาร่มไหม เอาร่มไหมลูก
ไม่เดี๋ยวปลิวลง
เอาไป เอาร่มขึ้นไปแล้วเราก็กอกลางโดดลงมาเลยไง
กลางโดดมาเลยน่าจะล้ม
เป็นจุดแรกของศาลาที่พักนะ บันไดช่วงแรก ออกจากศาลา แล้วนะครับตรงไปนู่นลูกไปนู่นเลยอันนี้มันชันเกิน เส้นนี้มันชัน
ภูสิงไม่ชันแบบนี้
เราไปเส้นอ้อมภูเขามันจะไม่ชันไง ถ้าไปเส้นนั้นแล้วมันจะชัน ชันแล้วมันก็จะเหนื่อยมาก จะหยุดถ่ายรูปก็ถ่ายได้เลยนะลูกนะ ไม่รีบ เพราะว่าหนองบัวลำภูอันนี้ที่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าเลยแล้ว
ไปเลย
ไปเลยไปเลย โอ้มีแต่ต้นไผ่ทั้งนั้นเลย ไผ่แห้งๆอย่างเงี้ยพอใครโยนก้นบุหรี่มันก็จะไหม้ทั้งภูเขาเลยอ่ะ เดี๋ยวพักจุดที่2นะครับ นี่เราจะผ่านจากบันได ที่พักจุดที่2ไปจุดที่ ต่อ